เล่นดี ยี่สิบ นาทีนะครับ โอ้ย แมนยูผม ยี่สิบ นาทีแรก ดูดีใช้ได้ บอลเขาเล่น เก้าสิบ นาทีนะครับ เล่นดีแค่ ยี่สิบ นาที อ่ะ วันนี้มา สองสาม ประเด็นนะครับ ประเด็นแรก บูโน่ บูโน่ ควรพักบ้างนะครับ ควรกล้าถอด บูโน่บ้าง ให้เป็นตัวสำรองบ้าง หรือถอดออกเปลี่ยนตัว คุมสติไม่อยู่นะครับ สติแตก ประเด็นที่สอง กลางหายนะครับ หากลางด่วนเลยมาช่วยบูโน่นะครับ ถ้าจะเอาบูโน่เล่นระดับระบบนี้นะครับ ไม่ไหวไม่ไหว บอลเล่นดี ยี่สิบ นาที หลังเกม กับฟูแล่มไม่ไหว ประเด็นที่สาม ไม่ค่อยเปิดบอลกันครับ กดเขาแล้ว เลี้ยงไปเคาะไปเคาะมาคืนหลัง ผมว่ามันต้องให้ทัศนคตินะครับ ควรเชื่อใจ ตัวข้างในบ้าง เปิดเข้าไปก็ เก็บได้ เก็บไม่ได้ แล้วก็ยังมีแถวสองที่เรากดเขาไว้อยู่นะครับ อันนี้ไม่เปิดเลย เคาะไปเคาะมาคืนหลัง ผมไม่รู้ว่า เขาสอนกันมายังไง ระบบ โค้ชเขาบอกเขามายังไง แต่ต้องเปิดนะครับ พอเปิดหลุดออกมา มันก็จะมีแถวสองเราเก็บ มีประเด็นบูโน่แล้ว ประเด็นกลางกลางต้องมาช่วยบูโน่แล้วสอง เปิดบอลแล้ว สาม ประเด็นสุดท้าย ดาโล ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่าดาโลมัน จะใช้คำว่าไงดี เห็นโค้ชทุกคนชอบมันจัง ผมว่าดาโลแข็งแรงฟิต แต่เซนไม่ไหวครับ ผมเห็นมาหลายฤดูกาลแล้ว เกมรับก็อย่างนั้นอย่างนั้น เกมลุก โอ้เปิดบอลนี่ ถ้าผมเป็นโค้ชผมจะหัด ให้เปิดบอลอย่างเดียวเลยนะครับ หัดคอร์ส หัดโยน ดาโล อยู่กับโค้ชคนไหน ก็เป็นที่รักของโค้ชนะครับ หลายๆท่านบอกว่าดาโลนี่เป็นเปรียบเสมือน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ ถ้าเป็นในหมู่บ้านเราใหญ่ที่สุดรองจากผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผมก็ว่าอย่างนั้น ผมคุยกับเพื่อนๆนี่ผมได้เรียกดาโลนะครับ ผมใช้สรรพนามของมันอีกตัวของดาโลอีกชื่อหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยสุภาพ ดาโลนะครับ จะทำยังไงก็ได้นะครับกับดาโล เอาครับ สองเกมแรกได้หนึ่งแต้ม เกมกับอาร์เซนอลเล่นดีดี กดอาร์เซนอลอยู่ได้ พอมาเจอกับฟูแล่มหน่อยเล่นดียี่สิบนาที เหลือกองกลางกับดาโล่นี่แหละครับผมว่า นัดหน้าเจอเบอร์ลี่ ในโอลด์แทฟฟอร์ดบ้านเรา ผมไม่อยากคิดเลยครับ ปีที่แล้วคาบ้านจนวิน พวกพี่ๆรอจนเมื่อยคาบ้าน ผมเห็นปีนี้เสริมมาดีเล่นเกมแรกดี อืม โอเคครับ หนึ่งสองสามสี่สี่ประเด็นนะครับบูโน่ ควรจะเป็นตัวสำรองบ้างหรือควรจะถูกเปลี่ยนตัวออกบ้าง หากลางมาช่วยประเด็นที่สอง ประเด็นที่สามเปิดบอลเข้าไปเลยครับตอนที่เรากดเขาเน่ะ ไม่ต้องรอลูกสวยๆหรอกครับ ผมว่าชุดกองหน้าเราดีนะครับแผงกองหน้าเราสามตัวนะ เปิดเข้าไปก็มีกองกลางเขาช่วยเก็บอยู่ เวลามัน เขาตัดบอลออกมา และประเด็นสุดท้ายสำคัญนะครับ ดาโลนะผมเห็นหลายประตูแล้ว หลายเกมแล้ว เปิดบอลไม่ไหว เสียตำแหน่งลงมา โอเคครับ วันนี้